คุณต้องเปลี่ยนลูกค้าให้เขาเป็นคนขายสินค้าให้กับตัวเขาเองนะคะ คุณต้องทำให้เขาทำส่วนที่ยากที่สุดในการขาย นั่นคือการโน้มน้าวให้คนตัดสินใจ คุณอย่าเหนื่อยในการทำสิ่งที่ยาก คุณอย่าเหนื่อยในการโน้มน้าวและชักจูงเขา คุณปล่อยให้เขาทำสิ่งนั้นเองนะคะ นั่นคือเหตุผลที่คุณต้องปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายพูด ถ้าคุณไม่ปล่อยให้เขาเป็นฝ่ายพูด เขาจะไม่ buy in ถ้าเขาไม่พูด มันก็จะไม่มีประโยชน์อะไรเลย คุณต้องพูดให้น้อย แต่คุณต้องถามคำถาม และให้เขาเป็นฝ่ายพูดนะคะ และถ้าเขาเป็นฝ่ายพูด ถ้าเขาเป็นฝ่ายแชร์ ถ้าเขาเป็นฝ่ายเล่าปัญหาที่เขามี และสิ่งที่เขาคิดออกมา เขาจะ pay attention เขาจะโฟกัสกับสิ่งที่เขาพูด กับเรื่องที่คุยกันอยู่ และกับปัญหาที่เขามี คุณอย่า treat เขาเป็นแค่ lead คนหนึ่งนะคะ อย่าปฏิบัติกับเขาเหมือนเป็นแค่คนคนหนึ่งที่คุณต้องการขายของ แต่คุณต้อง treat เขาเป็นเหมือนมนุษย์คนหนึ่ง เป็นเพื่อนคนหนึ่งที่มีความต้องการ มีความฝัน มีปัญหา มีความกังวลใจ อย่ามองเขาเป็นแค่เบอร์หนึ่งที่โทรมาหาคุณ เป็นแค่อีเมลหนึ่ง เป็นแค่อีกข้อความหนึ่งที่เด้งขึ้นมา อย่ามองเขาเป็นแค่ lead ของคุณ แต่คุณต้องมองเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องการสินค้าหรือบริการของคุณเพื่อเข้าไปแก้ปัญหาให้กับเขานะคะ